เอาเลย
ครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับร้านหมานเจริญเชียงกงนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตรถที่เข้าร้านกันนะครับผมว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างเนาะประจำสัปดาห์หรือประจำเดือน มันก็จะมีทุกรุ่นนะครับผมไม่ว่าเป็นพวกสายพานนี่ที่ทุกท่านเห็นกันอยู่เนี่ยครับก็จะเป็นพวกรถสายพาน พวกรถออโต้ ไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha ของ Suzuki นะครับผมท่านใดที่อยากได้รถรุ่นอะไรก็ลองเข้ามาสอบถาม ลองเข้ามาดูในร้านกันได้ครับผม ร้านตั้งอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหนองแปนหรือว่าตรงข้างกับปั๊มคาเทคนะครับผมลองเข้ามาถามกันได้นะครับ ที่ใครอยากเข้ามาดูหน้าร้านเนาะอยากเข้ามาดูด้วยตัวเอง อยากเข้ามาดูด้วยแบบเอออยากได้คันนี้คันนี้คันนี้ก็สามารถซื้อแล้วก็กลับบ้านได้เลยครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณไม่สะดวกมาหน้าร้าน คุณก็ลอง inbox เข้ามาถามทางไลน์ทาง Facebook หรือว่าจะทาง TikTok นะครับผม ก็ถ้าเกิดแอดมินตอบช้าหรือว่าไม่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ พอดีว่าแอดมินมีอยู่คนเดียวเนาะพอดีงานงานมันก็เยอะนะครับผม ลองทักถ้าเกิดทักมาแล้วไม่ตอบลองทักมาบ่อยๆดูนะครับผม อ่ามาต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกรถสองจังหวะหรือว่าหรือว่าสี่จังหวะหรือว่าสายพานจะมีหมดนะครับผมแต่ตรงนี้จะเป็นสายพานเนาะตรงนี้จะเป็นพวก Honda ของพวก Honda พวก Yamaha เนี่ยพวก Suzuki มีหมดครับผม นี่อย่าง Suzuki Nex Honda Scoopy i หรือว่าพวก Nouvo Yamaha Nouvo อย่างนี้นะครับผม Yamaha Fino อย่างนี้มีมีเกือบหมดทุกรุ่นนะครับผมที่จะเป็นของ Yamaha เนาะแต่ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมที่จะเป็นพวก รถสี่จังหวะกับสองจังหวะอันนี้จะรวมกันนะครับ อันนี้จะเป็นแบบรถที่ พอขับได้หรือพอขี่ได้นะครับผมที่เขาจะเอาไว้ขายให้ลูกค้าเนาะที่ลูกค้าแบบ อยากได้ราคาถูกไม่มีตังค์ซื้อแบบมือหนึ่งราคาสูงๆอย่างนี้ก็มาแบบลองมาเปิดใจดูรถมือสองอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนี่จะเป็นรถขายรอขายหน้าร้านนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นพวกมีเล่มทะเบียนพรบเกือบเกือบทุกคันแล้วพี่ที่ที่เอาไว้ขายหน้าร้านเนาะอันนี้จะเป็นพวก ที่ standby ไว้ขายนะครับผม พี่ถูกใจคันไหนเนี่ยพี่ลองถาม inbox เข้ามาถามเฮียหมานได้เลยครับ หรือว่าสนใจแบบอยากได้คันไหนก็ลองโทรเข้ามาถามก็ได้พี่ ทักไลน์ทักเฟซครับทักอันนี้มาถามมาเลยครับหรือว่าโทรมาเลยก็ได้พี่ มันจะสะดวกสบายง่ายกว่ากันเนาะมันจะได้แบบ คุยกันแล้วส่งอันนี้หากันได้นะครับผมส่งรูปส่งอะไรเนาะก่อนที่จะทำการซื้อขายกันเนาะจะจะสอบถามราคาก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้อยู่ครับ อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมที่จะเป็นโซนรถสองจังหวะนะจะเป็นสองจังหวะหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับผมจะเป็นพวก ซี แซด เนาะ วี อาร์ หรือว่า ที แซด เอ็ม พวกนี้จะมีหมดนะครับผมจะเป็น Honda จะเป็น แอล เอส Honda แอล เอส นะครับผมก็จะมีอยู่โซนตรงนี้นะครับผม ลองดูครับคันไหนคันไหนถูกใจคันไหนลองกด pause หรือว่า stop คลิปแล้วก็ มาวงหรือว่าสอบถามเฮียหมานได้เลยครับส่งเข้ามาถามได้เลยพี่ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงยังไงลองถามลองเข้ามาคุยกับเฮียหมานได้เลยครับส่งมาทางไลน์ก็ได้พี่ทางเฟซก็ได้แต่ผมก็ ย้ำตลอดนะครับผมว่า ถ้าเกิดแอดมินไม่ค่อยตอบก็ขออภัยนะครับผมว่าแอดมินเรามีคนเดียวเนาะพอดีว่าลูกค้าเขาก็เยอะนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ตอบลองทักเข้ามาบ่อยๆดูพี่หรือไม่ก็ ถ้าพี่รอไม่ไหวพี่กดเบอร์โทรมาเลยพี่เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม พี่โทรเข้ามาถามเลยพี่ว่าอยากได้คันไหนคันไหนเนาะครับผมอันนี้จะเป็นพวกสองจังหวะเนาะ จะเป็นพวกสองจังหวะที่ ช่วงนี้ก็เขาก็มีนิยมเล่นกันอยู่นะที่ แซด เอ็ม นะเขาจะเป็นเฉพาะกลุ่มนะพี่นะ กลุ่มนี้ก็ ราคาขึ้นขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับตามเวลาตามจังหวะนะพี่เนาะถ้าพี่อยากได้คันไหนลองทักเข้ามาเฮียหมานได้เลยครับ ครับผมอันนี้จะเป็นโซนแยกขายอะไหล่ทั่วไปขายอะไหล่หน้าร้านหรือส่งทางออนไลน์นะครับผมก็จะเป็น รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับที่เรามีสต็อกไว้นะครับผมว่า ลูกค้าคนใดที่อยากได้อะไร inbox เข้ามาถามเฮียหมานอยากได้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ของรุ่นอันนี้ เราก็จะมีสต็อกไว้แบบนี้เลยพี่ นี่อันนี้ก็คือเตรียมรอรื้อส่งลูกค้าได้เลยนะครับผมว่าลูกค้าอยากได้อะไรอยากได้ชิ้นไหนทำทักเข้ามาหาหาเฮียหมานได้เลยพี่เราแยกให้ได้หมดนะครับแถวๆนี้ครับมีเกือบทุกรุ่นนะพี่พี่ลองทักเข้ามาดูได้เลยครับผม มีเกือบทุกรุ่นจริงๆพี่เกือบทุกรุ่นเลยแหละที่จอดอยู่ตรงนี้นะ มีทั้งสายพานทั้งรถมีเกียร์เนาะพวก เค อาร์ อย่างนี้ เวฟร้อยสิบ ไอ อย่างนี้ก็มีนะครับผมร้อยยี่สิบห้าเนาะชูเตอร์คาวาซูซูกิเนาะของชูเตอร์ก็มี มันจะเป็นพวก โหเยอะอ่ะพี่ เบลเบลร้อยอย่างนี้ก็มีนะพี่ บอก แล้วมาไหลไปดูนู่นเลยนะพี่นะ อันนี้จะเป็นพวกอันนี้ก็จะเป็นสายพานนะครับผมพวก ที ที เอ็กซ์ เนาะ Nouvo นี่อย่าง จี ที อย่างนี้เราก็มีนะครับผมที่ standby ไว้รอนะ จี ที คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พวก แซด อาร์ อย่างนี้นะครับผมอันนี้เราจะขายเป็นคันหรือว่าเราจะแยกอะไรก็ได้หรือว่ายังไงก็ลองถามพี่หมานได้ดูนะครับผมมันอันนี้จะเป็นรถอะไรที่เราสต็อกไว้ขายนะฟีโน่อย่างเงี้ยหัวฉีดนะพี่นะ นี่ เห็นไหมครับพี่ลองดูลองทักเข้ามาถามพี่หมานได้เลยพี่ pause คลิปกดวงวงมาเลยพี่ pause กด cap ภาพหน้าจอแล้ววงมาเลยว่าคันนี้อยากได้ชิ้นไหนชิ้นไหนของคันไหนเนาะ เนี่ยพวกสกูปปี้ไอไฟเลี้ยวบังลมอย่างนี้ก็มีนะครับผม ฟิลโนมีโอพวกสปาร์คหนึ่งสามห้าหรือว่าอะไรพวกนี้มีหมดนะพี่ ลองเข้าทักเข้ามาถามได้เลยครับ นี่พวก เทน่าเนาะ พวกเทน่าโนวาพวกรีโอพวกเบลพวกนี้นะผมมีใหม่มีเกือบหมดเลยพี่ นี่เมดเมดร้อยเมดร้อย รถนี่หรือว่าจะเป็นพวกสายเดมอนนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นพวกสาย Demon นะครับผมที่ใครเล่นค่าย จี พี เอ็กซ์ เนาะ Demon นะครับผมจะมี standby เหมือนกันนะครับพี่อันนี้ Demon ก็จะมีหลายคันเลยนะครับผมที่จะจอดไว้ตรงนี้เนาะ นี่ครับ สาย Demon อันนี้จะเป็นอ่าอันนี้ก็จะมาถึง รุ่นอันนี้แล้วครับผมอาเกล่านะครับผมไม่ได้เห็นกันนานนะครับผมได้เห็นที่นี่แหละพี่มีพวกอาเกล่านะครับอาเกล่านี่ก็จอดเต็มเลยนะพี่นะพวกร้อยยี่ร้อยร้อยเก้าร้อยสิบอันนี้มีหมดนะพี่นะพี่อยากได้ตัวไหนครับ อาร์ จี วี ก็มีพี่ นี่ รถตำนานนะ อาร์ จี วี นะ Leo Leo Star นี่ Leo ธรรมดาเรามีหมดนะพี่พวกชุดนงชุดหน้านี่เราแยกให้ได้หมดนะครับพวกพวกที่เขาจะไปแปลงใส่พวก เค อาร์ Serpico อะไรพวกนี้นะครับผม พวกชุดหน้าของ Leo นี่ฮิตมากเลยนะพี่นะ เราแยกให้ได้หมดเลยแค่ inbox เข้ามาแค่นั้นแหละพี่ถามถามจบจบปุ๊บปุ๊บส่งเราส่งให้เลยครับผม แต่เราจะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเป็นโอนเงินก่อนนะครับผมแล้วเพราะว่า ส่วนมากเก็บเงินปลายทางลูกค้าไม่ค่อยรับนะพี่มันตีตีกลับบ่อยเนาะเสียค่าส่งเนาะ อันนี้เป็นพวกโซนรถลื้อเหมือนกันครับผมนี่ครับ อันนี้จะเป็นอะไรพวกร้อยห้าสิบใหม่ๆแล้วนะพี่นะก็จะเป็นพวก อาร์ สิบห้า เนาะ M slash พวก อาร์ สาม พวก Ninja พวกนี้นะครับผม เราจอดอยู่ตรงนี้ครับ ของ จี พี เอ็กซ์ ก็มีนะพี่อยู่นี่นะพวก ไอ้ จี พี เอ็กซ์ ตัวนี้นะผมเนี่ย ซี อาร์ ซี อาร์ เอส นะ ซี อาร์ เอส สองร้อยนี่ก็มีพี่ หนุนเบนนารี่สองร้อย มีหมดนะผมพวก อาร์ สิบห้า นี่ครับผม อาร์ สิบห้า ตัวใหม่ตัวเก่ามีนะครับผมลองทักเข้ามาถามได้พี่พวก เอ็กซ์ วัน อาร์ อยู่เนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นโซนอะไรภายในเครื่องนะครับผมอัปเดตประจำปีเนาะเอ้ยอัปเดตประจำปีสองห้า หกแปด อันนี้จะเป็นอะไหล่ภายในเครื่องนะครับผมมันจะเป็นเสื้อฝาเสื้อสูบคลัตช์หรือว่าข้อเหวี่ยง มัดไฟแข้งพี่อยากได้ของรุ่นอะไรลองทักเข้ามาหาเฮียหมานได้เลยครับผมอันนี้จะเป็นอะไรที่เราสต็อกไว้นะครับผมที่เราเห็นก่อนๆ อี พี ก่อนๆหรือว่า อี พี หลังๆที่เราจะถ่ายให้ดูตอนนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยก็จะมีอัปเดตมีของเข้ามาเรื่อยๆมันเขาก็จะมาแบบ รออันนี้จะเป็นกองคัดนะพี่รอกองแยกอะไรว่าจะไปโซนไหนโซนไหนหรือว่าพี่อยากเข้ามาดูอยากเข้ามาอะไรเองก็ลองมาถามเฮียหมานได้เลยครับว่าอยากได้อะไรชิ้นไหนชิ้นไหนเนาะ เขาหรือพี่เข้ามาดูหน้าร้านเลยก็ได้มาเลือกดูก็ได้ครับผมอาจจะเป็นอะไรภายในเครื่องแล้วผมจะโซนนู้นก็จะเป็นโซนเครื่องนะครับผม ก็จะมีโซนเครื่องขายเป็นเครื่องยกเครื่องเหมือนเดิมนะครับผมที่ได้เห็นตั้งแต่ตาม อี พี อี พี ก่อนนะครับผมที่เราเคยพาดูกันเนาะ นี่ครับจะเป็นอะไรเครื่องจะเป็นเครื่องเวฟร้อยเครื่องร้อยสิบไอเครื่องเวฟร้อยยี่สิบห้าสปาร์คหนึ่งสามห้าเครื่อง อาร์ สิบห้า นี่จะจะวางขายเป็นเครื่องจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมรวมหมดนี่อยู่รวมหมดอยู่นี่เลยนะครับ จะเป็นพวกไลฟานเนาะพวกไลฟานร้อยสิบไลฟานร้อยยี่สิบห้านี่อยู่ในนี้ก็มีนะพี่นะพี่ แต่พี่อยากได้รุ่นอะไรพี่เอางี้ดีกว่าพี่ inbox เข้ามาถามเลยดีกว่าง่ายกว่า ใช่แล้วจะได้คุยราคาแล้วก็อะไรกันได้เลยครับผมว่าอยากได้สเปคแบบนี้แบบนี้อยากได้ราคาแบบนี้เนาะเราจะได้หาให้ได้นะครับผม เพราะผมอธิบายอย่างนี้มันไม่หมดอะพี่มันเยอะต้องหรือไม่พี่ก็เข้ามาดูเลือกดูทางหน้าร้านเลยก็ได้ครับผมส่วนวันนี้ก็เวลาก็หมดแล้วครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ